อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะก็อยู่กันใน mod ที่มีชื่อว่า Alex's Mobs กันอีกแล้วนะฮะก็ในคลิปนี้ผมก็จะไปที่ณเขต biome ทะเลลึกแล้วกันในคลิปนี้นะก็ขอทำการฆ่า slime ก่อนแล้วกันเอาเป็น slime ball มาใช้นะฮะเผื่อแบบจำเป็นไง เออโอเคมาเลยนายเจ้า slime ตีไปเลยฮะ มา drop ปะอ๋อมัน drop เดตัวนี้นี่หว่าเราต้องฆ่าตัวเล็กๆนะ มันถึงจะ drop เป็น slime ball นี่ไง drop แล้ว เรียบร้อยตายเฮ้ยเอา มีอีกนี่หว่า เอ้ยดีเลยฮะได้แบบเยอะๆได้กี่อันวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันโอเคเก็บไปก่อน ตอนนี้คือเริ่มเช้าแล้วในเกมฮะ ผมก็เปิดตอนกลางคืนแล้วกันเพราะว่ามาเจอ slime พอดีเลยนะฮะ มาซิเดี๋ยวจะเอาของเก็บก่อนแล้วกัน กินก่อนชึบ เออแล้วก็ผมก็ได้ทำการต่อเติมบ้านนะแล้วก็เอาเฟอร์นิเจอร์มาตกแต่งตรงนี้ด้วยเป็น เขาเรียกว่าไปแล้วเป็นอันนี้โซฟานะเออ แล้วก็เป็นพวกโต๊ะอ่าประมาณนี้เลย แล้วก็ข้างในนี้ก็จะเป็นที่ enchant นะฮะแล้วก็ผมตกแต่งด้วยไม้จากนรกก็คือไม้ crimson นั่นแหละนะฮะ แล้วก็ไอ้โต๊ะ enchant อันนี้คือมันสามารถ enchant ไอ้แส้กระดูกงูที่ได้ฮะเป็น sharpness อะ โอ้แต่ว่าเวลเราคือไม่พอแล้วก็เราไม่มี lapis นะลืมลืมขุดมาเราค่อยเอาไว้ขุดนอกรอบแล้วกัน แล้วก็กล่องนี้คือโอ้โหของนี่เต็มเลยฮะ เยอะมากๆเลยในกล่องนี้ เรามีเป็นน้ำยาอยู่ครบปะเนี่ยน้ำยาหายใจใต้น้ำแล้วก็ night vision น่าจะพออยู่ละมั้งในการสำรวจ ในคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวเตรียมมาก่อนเตรียมเป็น night vision อยู่นี่ โอเคแล้วก็เอาอันอ่าอันนี้แล้วกันนะ มาเดี๋ยวเราก็ทำการ warp ไปกันเลยดีกว่านะฮะ Deep Ocean อันนี้เลยกดไป <laughs> รอนานมาก เฮ้ยแต่ก่อนนะผมลืมลืมกินนะนี่ลืมกินน้ำยา โอเคกินน้ำยาหายใจใต้น้ำก่อนนะฮะแล้วก็ Night Vision จัดไป เรียบร้อยนะฮะเมื่อกี้เกือบไปแล้ว อันนี้คือเป็นเขต biome ทะเลลึกเฮ้ยนี่มันปลาหมึกนี่หว่าปลาหมึกยักษ์ Giant Squid นะนี่ไง มันเกิดได้ในเฉพาะเขต biome ทะเลลึกเท่านั้น ตีนี่ก่อนผมหาวาฬไม่เจอว่ะ ก็คือว่าถ้าเกิดมันมีวาฬนะมันจะทำการไปกัดไอ้เจ้าปลาหมึกอันนี้แล้วมันจะมีโอกาส drop เป็นหนวดมันมาได้นะซึ่งผมหาไม่เจอนะขอทำการ summon วาฬแล้วกัน โอเค summon เลย เฮ้ยก่อนนะผมต้องพิมพ์นี่ก่อนดิพิมพ์ slash ก่อนเออแล้วก็ summon อันนี้ฮะ อ่ะกดไป แล้วก็ Alex Mob อ่า อันนี้ก่อนแล้วกันขอลบตรงนี้ก่อนแล้วก็เขียนว่า ตัว C ป่ะวาฬ แล้วก็อันนี้ไง อ่าแล้วก็ทำการ summon มา ไปเลยวาฬนี่ฮะมันกัดไปแล้ว เราก็แค่ทำเป็นรอมันฮะรอแบบได้แค่รออ่ะรอให้มันแบบ drop หนวดของมันอ่ะ เราจะเป็นผู้ชมที่ดีแล้วกันต้องตามเลยฮะต้องไล่ตามมาด้วยเดี๋ยวมันจะไปที่อื่น drop ปะเนี่ยไม่ drop นะตรงนี้ไม่เห็นนะ ก็คงน่าจะไม่ drop แล้วมั้ง โอ้โหมันว่ายน้ำไวมาก ว่ายน้ำโคตรไวเฮ้ยสีปลาหมึกมันเริ่มเปลี่ยนแล้วนี่หว่า อ๋อตรงนี้คือมันเป็นเขต biome ทะเลอุ่นนะ โอ้โหมีการแบบสะบัดไปสะบัดมาด้วยอ่ะโอ้โห ก็คือว่าปลาหมึกนี่มันเป็นอาหารของวาฬอยู่แล้วฮะ พวกหมึก เฮ้ยมันหนีแล้วอ่ะหมึกหนีละปลาหมึกหนีแล้ว drop ปะเนี่ยตรงนี้ โอ้วาฬนี่เลือดเหลือสี่สิบสองอ่ะ มันตีแรงขนาดไหน <laughs> ไอ้ปลาหมึกยักษ์เนี่ยคิดดูเอาเองฮะมันโคตรแรงเลย ผมมันว่ายน้ำไปโหตรงนู้นแล้วอ่ะ ต้องรีบตามไปฮะ เร็วเข้าเลยเข้าโอ้โหวาฬเกือบตาย เอ้ยเรียบร้อยฮะปลาหมึกตายไปแล้วหมึกยักษ์ตายไปแล้วฮะ drop ปะเนี่ย drop หนวดหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรีบไปดูก่อน เผื่อมันจะ drop เฮ้ยใช่ปะเนี่ย เฮ้ยมันมันเป็นหมึกนี่หว่าไม่ใช่ เฮ้ยผมว่าเราต้องกลับไปดูตรงที่มันกัดกันตอนนั้นน่ะไอ้ตรงครั้งแรกอ่ะ เดี๋ยวต้องลองไปดูฮะ ลองว่ายไปดูเลยแล้วกันเผื่อมันจะ drop แต่ว่าไอ้ที่หนวดมันนี่มันสามารถทำเป็นสลิงได้ฮะ craft เป็นสลิงได้ เดี๋ยวต้องหาก่อน drop หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> จะ fail ป่ะเนี่ยคลิปนี้ อุตส่าห์ summon วาฬมา เพราะว่าวาฬมันหายากมันเกิดกันยากมากฮะแถวนี้ มีไหมเนี่ย โหเริ่มมืดแล้วในเกมนะฮะเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวพวกนั้นไม่เกิดอีก ตรงนี้ก็ไม่มีนะเนี่ยมันมีแค่ปลาพวกนี้ <laughs> เต็มเลยเนี่ย มันคือปลาอะไรฮะอันนี้ เอ่อ ตรงนี้อ่ะมีไหมเนี่ย ไม่มีเหรอ โอเคเอ้ยอันนี้มันหมดนี่หมดน้ำยาหมดเกือบละ เฮ้ยมันคืออะไรตรงนู้น อ๋อมันเป็นโหลดช้างไม่ทัน <laughs> แล้วอะไรมันลอยอยู่เอ้ยนี่ปะเนี่ยเฮ้ยผมว่าใช่ป่ะนี่ใช่แน่ๆแต่ต้องรีบเก็บก่อน รีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ เฮ้ย drop สองอันเหรอตรงนู้นอีกอันหนึ่งฮะอีกหนวดหนึ่งอีกเส้นหนึ่ง ต้องรีบไปเก็บแล้วมาใช้ในการ craft กี่อันไม่รู้เหมือนกัน เก็บมาก่อนสองอันเนี่ยอ่าได้มาสองเส้นนะฮะ จัดว่าดีเลยฮะเป็นหนวดปลาหมึก อาจจะต้องทำการเอาน้ำยา water นี้แล้วกันกินไปก่อนสักหนึ่งขวด โอเคกินไปกินไปกินไป แล้วก็โยนทิ้งก่อนแล้วกัน แล้วก็ night vision night vision อยู่นี่เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันไม่ใช่นี่หว่าเฮ้ย night vision อยู่ไหนอยู่นี่ปะเนี่ยโอเคนี่ฮะมีอยู่สองขวดโอ้โหผมว่า ไม่น่าจะพออ่ะ อืมแล้วก็ทิ้งไปเลยขวดไม่เอาแล้วฮะแต่ค่อย craft ใหม่ก็ได้ <laughs> ขวดเนี่ยมัน craft ง่ายอยู่ เอ้ยนี่ไงผมเจออีกหนึ่งตัวแล้วฮะก็คือเป็นปลาฉลามขุยป่ะอันนี้ นะเป็นปลาที่แบบเป็นปลาฉลามที่อยู่น้ำลึกอ่ะอันนี้ฮะก็มันหายากมากๆเลยนะมันหาแบบต้องหาน้ำลึกอ่ะในไบโอมน้ำลึกถึงจะเจอนะฮะ แต่ว่ามันสามารถจับได้แต่ผมก็ไม่มีอันนี้ว่ะไม่มีถังน้ำอ่ะผมลืมมามาฮะจะขอทำการเอ่อ summon แล้วกันนะ มาผมเสกออกมาแล้วฮะเสกเป็นถังน้ำออกมาแล้วสามอันเลยนะฮะ เดี๋ยวทำการตักมาก่อน อ๋อเราต้อง ตักด้วยนี่ดีกว่าต้องมีน้ำอยู่ด้วยแล้วก็ทำการตัก กดตักโอเคเรียบร้อย ผมก็จะเอาสักสามตัวดีกว่านะแต่ก่อนน้ำยานี่หมดอีกแล้ว <laughs> หมดไวแล้วเกินน้ำยา มาสินาย ขอทำการจับก่อนนี่ไงได้มาสองตัวแล้วฮะตอนนี้ แล้วก็อีกหนึ่งตัวล่ะ อีกหนึ่งตัวโอ้โหมีเยอะตรงนี้ เหลือเฟือเหลือเฟือนะ แล้วก็ทำการใส่มันนี่เลยตักเข้ามา <laughs> อ่าได้มาสามตัวแล้ว เดี๋ยวผมว่าจะมาทำการทดลองว่าถ้าเกิดผมทำการคล้องอันเนี้ยคล้องปลาวาฬแล้วก็ลากให้มันขึ้นบกอ่ะแล้วเราก็ทำการดันให้มันลงทะเลมันจะ drop เป็นอ้วกวาฬให้หรือเปล่า <laughs> เออมันน่าลองดูนะ มาสิทำการทดลองกันดีกว่านะฮะคลิปนี้แต่ต้องหาที่มันแบบขึ้นมาได้อะวาฬตัวเนี้ย อันนี้มันคือวาฬที่ตัวที่มันโดนปลาหมึกนี่หว่าที่มันไปกินปลาหมึกนี่หว่า นี่ฮะมันเลือดมันรีแล้วอะ แล้วก็มีสองตัวด้วยตรงนี้ โอเคลากมานี่เลย ลากมาลากมาเอาทำไมไม่ไม่ตาม <laughs> ทำไมไม่ตามมาแต่แป๊บหนึ่งนะมันติดเหรอ ติดดินเหรอเพื่อนเฮ้ยมีปลาอันนั้นเกิดด้วยว่ะไอปลาบินอะ ไอไฟฟิตเกิดตรงนี้เหรอ ก็ถือว่าดีเฮ้ยเอา <laughs> วาร์ปมาหาเลยฮะ มาตาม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 มา ตามนี้เลย อ่าจะต้องไปที่ตรงนู้นแล้วกันนะตรงที่มันเป็นทรายอ่ะอ่ะ มันน่าจะขึ้นง่ายอยู่ละมั้งตรงทรายตรงนี้นะ เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนตรงนี้ขึ้นได้ปะเนี่ยเจ้าวาน ขึ้นได้ไหมขึ้นมาเลย ขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยมันก็ขึ้นได้แต่ว่ามันก็ติดนะตรงนี้ มันเหมือนจะติดอะ ไงดีวะเนี่ย <laughs> ทำไงดีอะ ต้องทำทางมันขึ้นมาเอ้ยแต่ว่าสายนี่มันคือแบบ มันยาวมากอะ <laughs> ไอสายนี่คือโคตรยาวแล้ว โอ้ดีว่ะ เออเดี๋ยวต้องอ่าทำเป็นทางขึ้นมามันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ยากอีกแล้วฮะลำบากอีกแล้ว แต่ว่าอยากได้อ้วกวานไงอ้วกวานคือมันหายากนะฮะ โอเคทำการทุบก่อนทุบไอ้พวกนี้ให้มันแบบเป็นทางขึ้นมาแล้วกันเผื่อมันจะขึ้นได้นะต้องลองดู ทุบไปแล้วก็มาขึ้นมาได้หรือเปล่าเจ้าวานของเรา โอ้เชือกนี้คือแบบมันสามารถลากวานได้เลยฮะเชือกของงูอนาคอนด้าเนี่ยโคตรดี <laughs> ดีมากๆฮะ เฮ้ยมันก็ขึ้นไม่ได้ด้วยว่ะ อะไรวะเนี่ยมันต้องขึ้นได้สิ ต้องลองดูอะลากขึ้นมาขึ้นมาปะเนี่ย โอ้ยมันมานี่ละมานี่ละ <laughs> โอ้ ต้องแบบให้มันขึ้นมาเอ้ยนี่ไงได้แล้วโอ้แต่มันรู้สึกมันยังไงวะมันบักบักไงไม่รู้วะ <laughs> ไปลอยบนอากาศนะฮะ เออเดี๋ยวเอาเชือกกลับคืนยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะกดชิปไม่ได้ เฮ้ยทำไงเนี่ยเอาเชือกกลับคืนเนี่ย กดที่ตัวปะอ่าล่วงมาแล้วจมทะเลเดี๋ยวก่อนนะหาก่อนหาก่อน ยิงคาบยากๆเลยฮะไอ้เชือกอันนี้ อ่าเฮ้ยเอ้า มันไม่ลอยเหรอเชือกอะ เอาอยู่นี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 ่ของล้ำค่าเก็บมาก่อน ของจำเป็นนะไอ้เชือกอันนี้ เดี๋ยวต้องทำการดันตัววานให้มันลงทะเลไปฮะ อ่าไงดีจะดันไงดีวะเนี่ยมันจะดันได้ปะ <laughs> ดันได้ปะเนี่ยเฮ้ยมันดันไม่ได้เหรอ เอ้าซวยแล้วไง อย่าบอกนะบั๊กอะ เอ่อ ดัน ดันลงไป เฮ้ย มัน ดันไม่ได้ โอ้ ดันไป ดันไป โอ้ มัน ผมทำเป็นแพลตฟอร์มเลยแล้วกันนะ ทำเป็นพื้นเลย มันดันไม่ถึงนะ มันแบบ มัน hitbox มัน bug bug ผมวางบล็อกไม่ได้ตัวตรงนี้อ่ะ มันตัวใหญ่อ่ะ มันเหมือนจะติด hitbox ของเจ้าวานอยู่ตอนนี้ฮะ วางบล็อกไม่ได้เลยอะตรงนี้ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มันต้องแบบหาที่ที่มันวางได้อ่ะ ดันได้ปะดันไม่ได้ตรงนี้ ติดอะ ติดตัวมัน เอ่อ เอาไม้เก็บไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวต้องขึ้นไปดันด้านบนหรือเปล่า อ่า ต้องดัน เอ้ย นี่ไง เฮ้ย มัน มันขยับแล้วนิดนึง นิดนึง โอเค ดัน ค่อยดัน ดันไป ดันไป เฮ้ย ลงไปสิ ลงน้ำไป อ่า โอเค ต้องค่อยๆดันแบบนี้นะฮะ อย่าล่วงนะ เฮ้ย ถ้าเกิดกดชิปคือมันดันไม่ไปนี่หว่า มันต้องแบบปล่อยอ่ะ โอเค ต้องแบบค่อยๆแบบนี้อ่า ทีละนิด ทีละหน่อย <laughs> ละกัน อ่ะ แล้วก็เอาไม้มาก่อน เราวางได้หรือยังฮะ ลองวาง วางไม่ได้อะตรงนี้ ตรงนี้อะ ตรงนี้วางได้ปะ โอเค วางได้อยู่ แล้วก็ดันหัวไป ลองดันหัวดูฮะ โอ้ ร่วงเลยผม เอ้ย มันดันแล้วมันไม่ได้อ่ะ อืม ไอ้ดีนะก็ดันแบบนี้สิ ได้ปะ เอ้ย ได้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  ได้อยู่ ได้อยู่ ตรงนี้ โอเค ลงไปเลย ลงไปเลย เจ้าวาน ลงไป เฮ้ย มันรีเลือดไวมากอะ เรียบร้อย สำเร็จแล้ว แต่ว่ามันจะ drop อ้วกวานให้หรือเปล่านี่แหละ ต้องลองดูฮะ <laughs> รอแบบให้มัน drop จะ drop หรือเปล่า เราแบบเป็นคนเอานายพาขึ้นมาเนี่ย <laughs> แล้วไอ้นี่มันขึ้นมาบนบก ไอ้ปลาบินเอา <laughs> แห้งตายไปนะฮะ มันสามารถจับได้แต่ว่าผมไม่มีไง ผมไม่มีนี่นะ ไม่มีเหล็กทำเป็นนะนี่ ทำเป็นถังน้ำนะฮะ drop ไหม drop แล้วมันไม่รู้ฮะ เอาตาย <laughs> ตายไปแล้ว ปลาบิน โอเค เก็บมาก่อนแล้วกันนะ เป็นไฟฟิต เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย มัน drop นี่หว่า เอ้า โอเค เยี่ยมไปเลยนาย เจ้าวาน เก็บมาเลย เอาของเต็ม เอาเป็นอันนี้ทิ้ง อ้าว โอ้โห ได้เป็น Challenger เลยฮะ มันหายากนะเนี่ย ไอ้อ้วกวานเนี่ย ก็คือถ้าเกิดเอาจริงๆนะ ตามข้อมูลของ Alex Mob อะ เออ เราจะเจอกับมันได้ก็คือตอนช่วงฝนตกนะฮะ มันจะแบบมา spawn อยู่ริมชายหาดนะฮะ ไอ้วานไอ้ตัวเนี้ย แล้วเราก็ต้องดันมันลงทะเลนะฮะ แต่ผมเอาเชือกเลย โห กว่าจะหาเจออันนี้ผมหมดน้ำยาในวิชั่นแล้วฮะ วาร์ปกลับบ้านเลยแล้วกันนะ กลับมาบ้าน แล้วก็เอาของเก็บก่อน ขอเคลียร์คงเคลียร์ของก่อนแล้วกัน ของก็เยอะเหลือเกินในตัวเนี่ย แล้วก็ไอ้หีบนี่คือเอานี่ออกมาเลย ของที่มันแบบไม่จำเป็นอะ ไอ้พวกชุดเกราะแบบเนี้ย พวกเกราะแบบใกล้พังอย่างเงี้ยฮะ เอามาก่อน เอาเก็บมาก่อน เอาไว้กล่องนี้แล้วกันนะ ใส่ไปเลย อ่า ใส่ไปใส่ไป คลิปนี้คือแบบได้มาเยอะเลยนะเนี่ย คลิปนี้คือคุ้มเลยนะฮะ ได้มาทั้งอ้วกวานทั้งหนวดปลาหมึกนะฮะ ก็ถือว่าดีเลย คลิปนี้ เอ่อเดี๋ยวคลิปหน้าคือจะไปหาแบบไปเขตที่ biome ทะเลอื่นแล้วกันเช่นแบบเขตทะเลกาลังอ่ะมันจะมีพวกปลาหมึกพวกกั้งอยู่นะฮะซึ่งมันสามารถจับได้เลี้ยงได้ด้วยนะกั้งกับปลาหมึกนะฮะ โอเคเดี๋ยวเอาอันนี้เก็บไปก่อนนะอ้วกวานนะฮะแล้วก็ข้าวนี่ได้มาจากใน ซากนะฮะซากเรือ อ่ะเก็บไปเฮ้ยสลามเกิดเดี๋ยวเราตรงนี้ <laughs> ช่างมันก่อนนะสลาม อ่าแล้วก็เอ้ยเอออันนี้ไงอันนี้สามารถ craft ได้นะอันนี้ไอของไอปลาบินน่ะ มันสามารถ craft เป็นรองเท้าถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะ craft เป็นรองเท้า แล้วก็ต้องใช้เป็น string เป็นเชือกด้วยเดี๋ยวขอหาก่อนมันชื่อว่า five five fish พิมพ์ว่า F L แล้วกันนะ F แล้วก็ L Y นี่ไง เออมันคืออันนี้อันนี้นี่นี่นี่ มันคือรองเท้านี่ฮะสามารถ craft ได้ แล้วก็ craft มาเลยแล้วกันซึ่งมันเป็นมีข้อดีอยู่ก็คือถ้าเกิดเราอยู่ที่ทะเลอ่ะมันจะแบบมีข้อดีนะแต่ผมจะทดสอบให้ดูเลยแล้วกันจะแบบทำให้ดูว่ามันคือข้อดีอะไร เรามาถึงที่ทะเลแล้วฮะโอ้โหซอมบี้เด็กก็คือมันสามารถนี่ฮะกระโดดแบบนี้ได้เลยกระโดดแบบปลาบินน่ะ สามารถแบบล่อนบินออกแบบนี้ได้นะเออแบบโคตรดีอ่ะ สะดวกมากในการเดินทางทะเลนะซึ่งเราไม่ต้องใช้เรือเลย <laughs> ใช้แค่อันเนี้ยโอ้โหไวกว่าเรือหลายเท่าเลยฮะ สามารถแบบบินแบบปลาบินได้เลยแบบโดดแบบนี้ได้นะฮะซึ่งจัดว่าโคตรเท่เลยฮะแบบนี้เท่มากๆเฮ้ยเริ่มจะสนุกแล้วว่ะอันนี้ โคตรสนุกเลยโคตรมันเลยอันนี้ อ่าแล้วก็แบบ ไปแบบเนี้ยหาพวกแบบไบโอมอื่นๆ ในทะเลได้เลยนะฮะ ซึ่งจัดว่าดีมากๆ <laughs> แล้วก็ไวด้วยนะฮะ ไวแบบโคตรๆเลยอะ โอ้ตอนนี้คือซอมบี้เต็มเลยวะตรงนู้น <laughs> มีซอมบี้ดักรออยู่ฮะ creeper สองตัวตรงนี้หวัดดีนาย creeper <laughs> จะเอ๋แล้วไปแล้วเพื่อนเดี๋ยวหาที่จอดก่อน จะเปลี่ยนเป็นรองเท้าธรรมดาแล้วฮะ โอ้โหโคตรสะดวกอะ แต่ว่าค่าป้องกันมันน้อยนะชุดเกราะอันนี้เป็นแบบรองเท้าเนี่ยคือค่าป้องกันมันโคตรน้อยนะ เดี๋ยวทำการเฮ้ยเอาไปกด ปุ่มทีทำไมเล่า จะเอานี้ออกไปก่อนแล้วก็อันนี้ใส่ไป ก็ประมาณนี้เลยฮะสำหรับเจ้า รองเท้าของปลาบินนะฮะ เดี๋ยวขอทำการบวกกับ skeleton ก่อนสักหนึ่งรอบแล้วกันนะเกิดกันเยอะเหลือเกิน skeleton โอ้โห creeper ก็เกิดฮะ ตีเลยนี่ ผมชอบไอ้ item นี้สุดละไอ้ แส้ของไอ้เนี่ย ของเมอร์เมอร์ฮะผมก็ชอบเลย มันดีอ่ะมันโจมตีแบบไกลดีฮะ แล้วก็โจมตีได้แบบทั่วถึงด้วยฮะ นี่ไงนี่ไงอืออุ๊ย skeleton โอ้มีการแบบไปทางนั้นนะโอ้โหตายเรียบร้อยสเปซวงกว้าง โคตรดีเลยนี้ผมแบบรักเลยฮะ ผมว่าจะ enchant เดี๋ยวนี้เนี้ยแต่ว่าอยากจะ enchant เป็นเนี่ยเป็น mending อ่ะเพราะว่ามันใกล้พังแล้วมันหายากมากอะไอ item ชิ้นนี้มันต้องแบบไปหาเมอร์เมอร์ไปหา drop bear ใน Nether อีกอะแบบโคตรจะลำบากเลยฮะในการหามันสักหนึ่งตัวเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันในคลิปนี้เราขอใส่เป็นรองเท้าปลาบินก่อนโอเคฮะก็เอาเป็นว่าทางการสำหรับคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนรายการชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ถ้ากันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย